สวัสดีครับมาพบกับช่องบ่าวสะตึกครับวันนี้เดี๋ยวผมเห็นวิดีโอหนึ่งอยู่ใน TikTok เดี๋ยวเราจะมาลองทำดู เนี่ยวิดีโอตัวเนี้ยเนี่ย เดี๋ยว หาอุปกรณ์ก่อนครับผม ไป เดี๋ยวครับก่อนอื่นเราก็ต้องหาลำโพงครับเราไม่มีลำโพงครับที่บ้านเราไม่มีลำโพง YouTube เราเจอนี่แล้วครับ นี่ วิทยุธานินใช้นี่ก่อน นี่องค์ประกอบอันแรกได้แล้วไปขากระเป๋าไปพาไปหากระเป๋าหน่อย นี่กระเป๋าไหม ในกระเป๋าอ้าวนี่เลยกระเป๋านักเรียนได้เลยโอ้เท่ชิบหาย นี่ได้แล้วได้แล้วสองอย่างแล้วไปเรามาทำ นี่เรามาทำดู นี่ครับเดี๋ยวเรามัดก่อน ทำก่อน เลย ปั๊บ นี่เราไม่มี บลูทูธเหมือนเขาครับเราใช้นี่เลยครับผม ก็เท่อะ เดี๋ยว พอดีเชือกฟางเรามีแล้วไว้ใช้นี่ครับผม ตอนแรกจะใช้เชือกฟางครับ นี่ ปั๊บ ปั๊บนี่เสร็จแล้วครับผมสั้นไปปะ สั้นไปไหมสั้นไปไหม สั้นปะ สั้นปะ โอเคไหม โอเค เอายัง อ่ะเอาเริ่มเลยเอายังพอตอนติ่งเขามาไหม ตอนติ่งก็ซุ่มเขามาไหมเมื่อตอนเนี่ยเอาหนึ่งสอง สองสาม